สวัสดีครับ อยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดชัยภูมิครับ วันนี้พามาชมเห็ดนางฟ้าภูฐาน ฤดูร้อนของเรานะครับ บรรยากาศไม่มีฝนเหมือนเดิมถึงชัยภูมิบอกว่า พายุเข้านะครับ แต่สรุปสุดท้ายบ้านผมไม่มีฝนครับ ไม่ได้โกหกนะไอ้ต้นมันนะครับ แห้งหมดนะใบเหี่ยวหมดเลยครับ นู่นตายแล้งเลยครับ ตายจริงๆครับ อุณหภูมิแต่ละวัน <laughs> หัวจะปวด แต่มาดูเห็ดเราครับว่า ออกหรือเปล่านะครับ อันนี้คือเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ เก็บไปประมาณ ร่วม100 กิโลนะก็เป็นก้อนที่ เดินสมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างนะครับ รอบนี้ก็ เป็นหน้าที่2นะครับ เริ่มออกชุดที่2หน้าที่2แล้ว อันนี้ก็จะเป็น ชุด ของเมื่อวานเก็บไปประมาณ 7-8 โลนะครับ ที่มันได้เล็มอยู่ เมื่อวานนี้ยังไม่เห็นอะไรชัดเจนขนาดนี้นะครับ เมื่อวานยังเห็นแบบบางจุกออกบ้างไม่ออกบ้างอยู่ แต่วันนี้รู้สึกว่า ออกมาเยอะเพราะว่า ให้น้ำค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ทำสภาพอุณหภูมิโรงเรือนให้เขา อยู่ที่ 25 องศาให้ก้อนเขาเย็นนะครับ หัวใจหลักของภูฐานเลยคือ ทำให้ก้อนเขาเย็นครับ ก้อนบนเย็นแล้วระหว่างก้อนเขาก็ต้องเย็น เขาต้องเย็นอยู่ตลอดนะครับ ถ้าก้อนเขาไม่เย็นเนี่ยเขาไม่สามารถ เจริญเติบโตได้นะครับ ไม่สามารถออกดอกให้เราได้ ถ้าก้อนเขาเย็นนะครับ ในชุดกลางๆเนี่ยเขาก็จะสามารถออกดอกได้ หลายคนถามว่าอ้าวทำไมเห็ดออกเฉพาะ ข้างล่างสุดนะครับ ประมาณ3แถวล่างนะครับ แล้วก็แถวบนอย่างเงี้ยครับ ถ้าวางไม่สูงนะ แต่ทำไมกลางๆออกช้าหรือไม่ออกนะครับ ปัจจัยก็มาจากเนี่ยครับ ที่ก้อนมันทับกันนะครับ เวลาเกิดความร้อนด้านนอกนะครับ ก้อนเขาจะดูดความร้อนแล้วก็ถ่ายเทความร้อนใส่กันนะครับ ส่วนกลางๆที่ก้อนทับกันเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยอยากจะออก นั่นคือเหตุผลนะครับ ส่วนเราจะแก้ไขยังไงให้ เห็ดมันออก ทุกส่วนของแผงนะครับ มันก็ต้องมาดูที่ความเย็น การปรับสภาพโรงเรือนให้มันมีความเย็นชื้นนะครับ อุณหภูมิ 25 องศาไม่เกิน 30 องศานะครับ ให้ ก้อนเย็นให้ได้นะครับ ให้โรงเรือนเย็นทั่วถึงให้ได้นะครับ เพื่อที่จะให้เห็ดของเราออกดอกมาให้ได้นะ นะทีนี้นะครับการดูแลเนี่ยก็ค่อนข้างต้องทำอย่างใกล้ชิดนะครับ ต้องใส่ใจค่อนข้างเยอะ เห็นไหมครับก้านยาวเลย นะนี่ก็จะเป็น ชุดดอกชุดที่2ของเห็ดนางฟ้าภูฐานเบอร์ 6 ของ ทางฟาร์มเพชรพญาแลของเรานะครับ เป็นสูตรก้อนของเราที่เราผสมขึ้นมาใช้เอง ลักษณะดอกนะครับจะเป็นดอกที่ ทรงสวยนะครับ แล้วก็ดอกค่อนข้างดก เพราะว่า เป็นภูฐานเบอร์ 6 นะครับทำไม ถึงต้องใช้เบอร์ 6 นะครับ ก็เพราะว่าความต้องการของ ลูกค้านะครับของพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาต้องการเห็ดภูฐานที่ดอกไม่ใหญ่มากนะครับ เขาจะต้องการเบอร์ไซส์ประมาณนี้นะครับ เขาจะขายง่าย แต่ถ้าเป็นเบอร์ใหญ่เนี่ยเบอร์ที่กีบหนาๆใหญ่ๆเป็นภูฐานเบอร์ 2 เนี่ย เขาจะไม่ค่อย ใช้กันนะครับละแวกนี้ แต่ละแวกอื่นผมไม่แน่ใจนะครับ แต่แถวนี้เขาจะชอบเป็นดอกเล็กๆซะมากกว่านะครับ เป็นดอกไซส์ประมาณนี้นะ เป็นดอกไซส์ประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็เลย เลือกใช้เป็นนางฟ้าภูฐานเบอร์ 6 นะ แม่พันธุ์เชื้อนะครับ ก็ผมสั่งมาใช้นะครับ ผมสั่งมาใช้ เป็นของ เชษบ้านเลือกนะครับ จะเป็นช่อที่เป็นดอกดกแบบนี้นะครับ นี่นะสวยเลย แล้วก็ มีเชื้อที่ทำใช้เองนะครับ ก็จะอยู่คนละฝั่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นของเชษนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นของเพชรพญาแล ซึ่งเราทำใช้เองอยู่นะครับ ทดสอบใช้เองกำลังยำเชื้อเองอยู่นะครับ ไม่ได้ทำขายนะครับ ก็คือทำเฉพาะหยอดของตัวเองเท่านั้นนะครับสำหรับ เชื้อภูฐาน ที่เป็นเชื้อข้าวฟ่างนะครับสำหรับหยอดก้อนเนาะ ช่วงนี้ไม่ได้ทำขายนะครับ แต่ทำใช้เองนะครับ ผลผลิตก็ เหมือนกันครับ เพราะอะไร <laughs> เพราะผมก็จับแม่พันธุ์ตัวนี้แหละนะครับ มาผ่าดอกแล้วก็ เข้าอาหารแล้วก็ ทำเม็ดข้าวฟ่างขึ้นมาใช้นะครับ ก็คือตัวเดียวกันนะครับ ตัวเดียวกัน ที่เห็นออกไม่พร้อมกันเพราะสภาพอากาศแต่ละฝั่งมันไม่เท่ากันนะครับ ส่วนนี้ก็ออกไปก่อนแล้วบ้างนะครับ ก็เลยทยอยออกมาใหม่นะ ไม่ใช่ออกไม่ดีนะครับ แต่ว่า ตัวนี้เพิ่งจะ เริ่มมาก่อนเพื่อนนะครับสำหรับหน้า2ก็จะ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็บรรยากาศหน้าโรงนะครับ ก็พาดูลักษณะช่อ เนี่ยครับ ออกทุกจุกทุกก้อน เฉลี่ยนะครับ เฉลี่ย ก้อนหนึ่ง ก็น่าจะตกอยู่ประมาณ 2.5 ถึง 3 ขีดนะครับ ผลผลิต ต่อรอบการเพาะนะครับ โรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าสักประมาณกี่โรงกี่ก้อนนะครับ เพราะว่า นะมันเป็นก้อนที่เดินสมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างคือเอาบ่มในนี้เลย ผมบ่มก้อนในนี้เลยนะครับ ไม่ได้ขนลง เพราะฉะนั้นนะครับในระหว่างก้อนเนี่ยที่แบบทับกันอยู่ไม่รู้เลยว่าก้อนไหนที่แบบ เดินจบไม่จบนะครับ บางทีต้องมาส่องตูดมันเงี้ยครับเนี่ยมันจะเห็นก้อนที่เดินไม่จบอยู่นะครับ แต่ก้อนไหนเขาพอมีกำลังเขาก็จะ ค่อยๆเดินลัดก้นไปเรื่อยนะครับ ก็ทำให้พอออกดอกได้นะครับ แต่ใช้เวลานานหน่อยหลังจาก เปิดก้อนก็ประมาณเป็น10 กว่าวันก็มีค่อยแทงดอกนะครับเนี่ยก้อนเดินไม่จบนะ เนี่ยครับบางทีก็แค่นี้เองนะครับ นี่นะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ภูฐานของเรา เรื่องการดูแลน้ำนะครับ ดูแลน้ำก็ อย่างที่บอกครับ อย่างคลิปก่อนหน้าที่ผมลงไปก็น้ำระบบ3ทางครับ นี่ก็ปล่อยลงมาครับ ให้มีความชื้นความเย็นนะครับ อุณหภูมิ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 25 องศานะ อุณหภูมิอยู่ที่ 25 องศานะครับนี่ เนี่ย ต้องเอาให้ได้แบบนี้นะ แล้วเห็ดเราจะออกนะครับ ก็จะทำการปิดโรงเรือนเดี๋ยวดอกแห้งนะครับ เดี๋ยวดอกแห้งเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สาระดีๆ ที่เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับจากทางฟาร์มในการดูแลเห็ด ไม่ว่าเห็ดอะไรก็จะลงให้ดูนะครับ ว่าแต่ทางฟาร์มทำทางนี้ก็มีนะครับนี่ เนี่ยครับ นะก็ออกพอได้เก็บอยู่ครับ ก็ ประมาณนี้นะ สำหรับเห็ดภูฐานหน้าร้อนนะครับ ก็ใส่สแลนหนาๆหน่อย2ชั้น3ชั้นก็ได้ครับ เพื่อป้องกันลมที่มันจะกระทุ้งเข้าไปในโรงเรือน ครับผมเจอกันในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะ พาไปกับกองกากมันเพาะเห็ดฟางกันต่อนะครับ สวัสดีครับ